ไอ้ต๊อด โอ้
เจ้านายคะ ทำไมเจ้านายไม่บอกเขาอะคะว่าเอาเงินให้
ผมสนิทกับเขามากอะ แล้วผมรู้อยู่แล้วว่า ถ้าบอกเขาไปว่าเอาเงินให้อะยังไงเขาก็ไม่รับหรอก ป่ะเดี๋ยวเราไปดูงานของเราข้างในดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ
เจ๊ครับ รองเท้าเป็นไรไหมครับ
ส้นมันจะหักอะค่ะ ก็เลยใส่ไม่ได้อะ
อ๋อ พอดีผมเป็นช่างซ่อมรองเท้า เดี๋ยว
เอาเหรอ
ผมช่วยครับเจ๊
เนี่ย คือมันเริ่มบิดแล้วอะค่ะ
ครับ
พอซ่อมได้ใช่ไหม
ซ่อมได้ครับเจ๊ โอเค โอเคน่าจะได้แล้วครับเจ๊นะเจ๊ผมลองหน่อยครับ มาลองมาเจ๊มา
อุ้ยให้ลองเลยเหรอคะ
ลองเลยเจ๊
ใส่ได้แล้วอะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
คิดเงินให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องคิดเงินหรอกครับเจ๊วันนี้ผมถูกหวยมา
ถูกหวย
ใช่ครับ
แล้วไม่คิดค่าซ่อมเหรอคะ
ไม่คิดหรอกครับเจ๊ผมอารมณ์ดีผมรีบกลับนะครับเจ๊
น้องซ่อมรองเท้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วไม่คิดเงินเหรอคะ
ไม่คิดแล้วครับเจ๊
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ดูสิเนี่ย ใจดีจังเลยอะช่างซ่อมรองเท้าคนเนี้ย น้องคะน้อง น้องคะ